ส so, วัสดีครับอยู่กับผมกันเคยกับ n อ i นครับวันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับนั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกวลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีจิตกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลยฮะ huh? อะไรนะสุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเ,เว็บสุ่มเพจฟรีไฟล์การันตีได้ฟรีแน่นอนดูวิธีการสมัครกันนะครับอันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับก่อนอื่นให้เราคัดลอก UAD เกมของเรามาใส่นะครับจากนั้นตั้งรหัสผ่านกดยืนยันเพื่อทําการสมัครจากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UAD ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้นเราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรีหรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR โค้ดซึ่งมันจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือออไไลฟ์สสสตรรีีีมมดดเเกขงงช่่นน้้ําาหทิ เริ่มสุมรางวัลหากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดีถ้าสนใจก็อย่าลืมมันร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับเอาล่ะครับคลิปนี้เราก็จะมาถามหาคนที่นุิจะรู้จักเราไหมนครับเออรู้จักไหมจ๊จ๊ะเราได้ไหม โอ้โหโอ้โหเป็นเราที่เดิมกบบท่านี่มาหลบทางนี้ดูดิเห็นเปล่าเห็นเปล่ามองมาจากมุมนู้นน่าเชยจังนะอืม เงียบเงียบและไม่มีใครรู้จักคนอย่างเราอาอมาอะไร เป็นอย่างไรกันบ้างครับสําหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอขอบคุณที่<อ>คุณใหก้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ